เอาวันนี้นิกกี้กับโกบอย
ครับ
ไปไหนกันมาฮะวันนี้ไปถ่ายบ้านคุณเท่งฮะ
ไปบ้านคุณเท่งมาครับไป
ใช่ครับ
เราก็เลย
ไปจิบกับคุณเท่งมา
แต่ตั้งใจมากินกินซาลาเปา
ก็จะไปเที่ยว
อ๋อหนูว่าตั้งใจมากินซาลาเปา
จะไปเที่ยวครับแต่ว่าพอพอพี่ทัก
เอาวันนี้นิกกี้กับโกบอย
ครับ
ไปไหนกันมาฮะวันนี้ไปถ่ายบ้านคุณเท่งฮะ
ไปบ้านคุณเท่งมาครับไป
ใช่ครับ
เราก็เลย
ไปจิบกับคุณเท่งมาถึงแล้วก็ตอนแรกว่าจะแวะกินไอ้ร้านบะหมี่ข้างหน้านี้แต่ว่าร้านเขาปิดแล้ว
อ๋อ
ก็เลย ร้านนี้ตอนแรกจะจะแวะไปเยี่ยวด้วยนะแต่ว่าบังเอิญเจอพี่ก็เลยแบบโอ้โหเดี๋ยวพี่ถาม
แต่ตั้งใจมากินกินซาลาเปา
แล้วจะไปเที่ยว
อ๋อหนูว่าตั้งใจมากินซาลาเปา
จะไปเที่ยวครับแต่ว่าพอพอพี่ทักคนกันเองมันก็ต้องจำใจนั่งอ่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากกินซาลาเปาเลยอยู่ดีๆพี่ก็เอามาเสิร์ฟให้ผม
อ่า
ผมไม่ได้ขอพี่เลยอ่ะ
ทำไมมันก้ำกลืนเหรอ
พี่โหน่ง ฮะ
ก็รีวิวให้เขาหน่อย
เออก็รีวิวหน่อยอันนี้เป็นสังขยา
อ่า
สังขยาใบเตยหากินยากคุณนิกกี้
โห
โหโหอะไรของมึงอ่ะกินก่อนที่ยังไม่ยังไม่เข้าปากเลย
สีเขียวปึ๊ดเลยอ่ะ
อ่ะเราใส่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 สีไง ไม่ใส่อันนี้ใบเตย อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะเอาไม่ต้องพูดใช้หน้าตา <laughs> กูต้องเลิกขายแล้วมั้ง <laughs> ถ้าหน้ามึงอย่างเงี้ยไอ้นิกกี้
ร้อน ร้อน
หวาน
มันจะมีหวานนิดนึงนะไม่ถึงกับหวานมาก
อ่า
พี่เลยถ้าทำตรงแล้วผมคนกินเยอะมันต้องแบบ ตัดขาตัดมืออะไรอย่างงี้ป่ะ
เอาหวานแดก อืม
<laughs> เออมันขนาดนั้นเลยนิกกี้ เดี๋ยวฝากไว้ให้ก้อยสองลูกนะ
ให้สองลูกเอง
กินไหมก้อยสำนักก้อยเขากินอะไรของอะไรเซเว่น
ของเซเว่นเขาก็กินแต่ถ้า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 ชอบนะก็มีวรพรวรพรเนี่ยเขาจะฝากแม่ฝากพ่อเขา
เอ่อ แล้วก็ทับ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 หลี
แล้วก็ทับหลีแล้วก็ของเซเว่นก็กินได้ก็คือนี่คือสามยี่ห้อในดวงใจของเขาเลย
เอ่อแล้วชูศักดิ์มีแทรกเข้าไปในดวงใจสักนิดหนึ่งได้ไหมของก้อย
อ่า เคยให้ยายเขากินทีหนึ่ง
เออ
ตักไปแล้วยายเขาทำเนี้ย
อ๋อเขานึกว่าซาลาเปานุ้ยดิไม่ใช่ซาลาเปาโนง
หยอกเล่น
ชูศักดิ์
อ่า
หยอกเล่นครับสังขยานี่รสใหม่ล่าสุดพี่โหน่งอร่อยมาก
ครับ
อ่า
อืม พี่โหน่งทำไมแป้งนิ่มจังเลย
แป้งนุ่มแป้งนุ่ม
น้ำยาไงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่ติ
ตัวนุ่ม
ติเรื่องเดียวป่ะ
ว่า
ผมว่าไส้มัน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 น้อยไปนิดหนึ่ง
ไส้น้อย
ไส้น้อยไปนิดหนึ่ง
ก็ซื้อสองลูกนะฮะสองลูกแล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งนะน้ำโอ้โหก็กินไปหมดแล้วจะบอกไส้น้อย
เห็นป่ะ มาป่ะ
นี่โกบอยทีหลังถ้าบอกไส้น้อยนะ
ครับ
สั่งสองลูก
อ่า
แล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งทิ้งไปเอาไส้อีกลูกหนึ่งมาใส่อีกลูกหนึ่ง
คุณคุณรักพี่โหน่งไหม
อืม แล้วหมดละ
คุณรักพี่โหน่งไหม
ไม่รักแล้วหมดแล้ว
เอาแบบนี้คุณรักคุณรักคุณรักพี่โหน่งหรือเปล่า
ไม่รักแล้ว
คุณรักคุณโหน่งไหม
อ่ะรักอ่ะ
คุณพูดผมตลอดเวลาคุณรักคุณโหน่ง
เออ
กิน
เขาห้ามกินไอ้เหี้ยเขาห้ามกิน
กินกระดาษซาลาเปา
มึง
อร่อยมากครับ
นี่ถามจริงสองคนไปกันได้ไงวะ
ก็ไม่มีใครคบแล้วพี่
เหมือนคนแบบว่าไม่ถูกกันอะ
เออ
แต่รักกัน
แต่รักกันครับพี่
แต่รักกันเนี่ย
อ่า
ใช่ครับพี่นี่นะครับรสใหม่ล่าสุดนะครับสังขยาซาลาเปาชูศักดิ์อยากกินกาแฟมีกาแฟนี่ไหม
สังขยา กาแฟโหน่งคอฟฟี่
โนกาแฟมีไหมฮะ
โหน่งคอฟฟี่โอ้โหมันขาดตลาดเลยตอนเนี้ย
ขาดตลาดก็คือขายดี
ไม่ไม่มันขาดตลาดนะตลาดไม่ได้เอาไปขาย <laughs> ขายหน้าร้านแล้วก็สั่งในเพจ
อ๋อโอเค
ขอบคุณน้องนิกกี้กับโกบอยด้วย
ขอบคุณครับพี่โหน่งครับไปมาอุดหนุนนะครับพี่โหน่งครับ
แหมมานครนายกอุตส่าห์แวะมาเนาะตั้งใจมากินซาลาเปาชูศักดิ์
ตั้งใจมาเยี่ยวเรื่องจริงพูดจริงเลยไม่ได้ขี้โม้แวะมาเยี่ยวจริงแล้วก็เจอพี่อ่ะ
รีบ รีบกินเลยนะ
มันก็ต้องไหว้อ่ะพอไหว้เสร็จพี่จะชวนผมนั่งอีกผมไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
แล้วก็ยัดเยียดซาลาเปาให้กินสองลูก
เออจะเยี่ยอะไรกินไม่ได้สั่งด้วยอ่ะพี่เอาให้เอง
ใช้คำว่ายัดเยียดด้วย โอเคขอบคุณมากครับ
อ่ะ เขาเขาเรียกหาลูกน้องแล้วเขามองหาลูกน้องแล้วมันโดนกระทืบแน่
อ่านี่กาแฟหน่งคอฟฟี่นะฮะอยากสุขภาพดีนึกถึงหน่งคอฟฟี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสั่งในเพจได้นะครับซื้อที่หน้าร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่าก็ได้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะอ่านี่กาแฟเพื่อสุขภาพหนึ่งกล่องมีสิบซองครับทานเช้าได้ทานเย็นได้ทานวันละสองซองก็ได้นะฮะทานเช้าทานเย็นนะครับทานร้อนได้ทานเย็นได้เหมือนเดิม อ่าเบาหวานทานได้ความดันทานได้นะครับไม่เป็นอันตรายทานคู่กับซาลาเปาชูศักดิ์ก็ได้อ่ามาดูเลยครับ มีฟักทองนะครับฟักทองหมูสับ ชาไทย แล้วก็สังขยา กินอะไรก่อนดี หมูสับ มีไหม ไปดูไส้ก่อนแน่นๆนะ อืม อร่อยครับคุณแม่ ชาไข่แน่นๆ อร่อยครับอืม อืม
อะไรนะทำไมอะไรนะ
หมูแดงไม่มีครับ อ๋อ ทั้งคู่เลย ได้หมด อืม